วันนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ 12 ทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 พฤศจิกายน 2568 โดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสท.ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 และเผยแพร่การดำเนินงานของอพสท.ให้แก่เยาวชนประชาชนนักวิชาการภาคเอกชนและผู้กำหนดนโยบายได้เรียนรู้ธรรมชาติความหลากหลายและคุณค่าแห่งศักยภาพของทรัพยากรไทย ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเกียรติบัตรงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นป้ายสนองพระราชดำริในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทอดพระเนตรวีรเทศกาลเรื่องทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนแสดงถึงสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันกันสามารถบูรณาการฐานข้อมูลด้านกายภาพชีวภาพวัฒนธรรมและภูมิปัญญานำไปสู่การใช้ประโยชน์ทรัพยากรของชาติอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนตามแนวทางหวนดูทรัพย์สิ่งสินตน จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ 70 พรรษา อพสท.นำเสนอพระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการอนุรักษ์พืชพันธุ์ของประเทศและธนาคารพืชพันธุ์นับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี 2535 โดยอพสท.ดำเนินการอยู่ในแผนแม่บทระยะ 5 ปี มี 8 กิจกรรมอยู่ภายใต้ 3 กรอบการดำเนินงานและ 3 ฐานทรัพยากรได้แก่ทรัพยากรกายภาพทรัพยากรชีวภาพและทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โครงการศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นสื่อสร้างจิตสำนึกด้านอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุกรรมพืชให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้เห็นคุณค่าประโยชน์ความสวยงามอันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป การดำเนินงานอิงรูปแบบของศูนย์พฤกษศาสตร์มีการรวบรวมพันธุ์ไม้ที่มีชีวิตมีแหล่งข้อมูลพันธุ์ไม้มีการศึกษาต่อเนื่องเก็บตัวอย่างพันธุ์ไม้บันทึกรายงานและข้อมูลและการนำไปใช้ประโยชน์เป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาต่างๆนิทรรศการรากแก้วมั่นคงมั่งคั่งขุนคลังปัญญาคู่ผืนถิ่นของขวัญล้ำค่าจากแผ่นดินสู่คาร์บอนคลีนอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ดำเนินงานวิจัยด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนควบคู่กับการส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพและความยั่งยืนนำไปประยุกต์ใช้จริงในพื้นที่โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการสร้างคาร์บอนเครดิตโดยมีพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่สีเขียวในการดูแลกว่า 4,600 ไร่สามารถดูดซับคาร์บอนได้กว่า 88,900 ตันคาร์บอนเทียบเท่า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมหลากหลายอาทิการประชุมวิชาการและเทศกาลงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 98 แห่ง การประชุมและเทศกาลงานทรัพยากรท้องถิ่น 38 หน่วยงาน เทศกาลหน่วยงาน 2 พระราชดำริ 126 หน่วยงาน การประชุมชมรม คณะปฏิบัติงานวิทยาการ อพสท และแปลงสาธิต และฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร รวมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สินค้าชุมชน และการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากสถานศึกษา และศิลปินรับเชิญ
เวลา 13:45 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ปรับปรุงห้องสมุดเชียงใหม่เดิมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ด้วยทรงเป็นต้นแบบของนักอ่านนักเรียนรู้ได้ส่งเสริมและสนับสนุนด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้มาโดยตลอด โดยเป็นอาคาร2ชั้นตกแต่งอาคารโดยนำอัตลักษณ์ปั๊บสาหรือพับสาสูตรบันทึกโบราณของชาวล้านนาที่ทำจากกระดาษสาล้อมรอบตัวอาคารสื่อความหมายเป็นลักษณะของหนังสือทำให้มีลักษณะโดดเด่นน่าสนใจดึงดูดผู้เข้าใช้บริการพร้อมออกแบบพื้นที่ภายในห้องสมุดรูปแบบของโครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Library เน้นพื้นที่จัดกิจกรรมที่หลากหลายของทุกช่วงวัยทั้งภายในและภายนอกอาคารด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วเช่นมุมเฉลิมพระเกียรติเป็นมุมทำงานมุมกิจกรรมมุมพักผ่อนและมุมกาแฟนอกจากนี้มีโครงการต่างๆที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ประชาชนอาทิห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริมีกิจกรรมฝึกอาชีพแนะนำหนังสือดีมีให้อ่านหนังสือแจกฟรีและให้บริการยืมคืนหนังสือเน้นการเข้าถึงข้อมูลทั้งออนไลน์และออฟไลน์โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาลจัดการศึกษาในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านควบคู่กับการเรียนรู้เชิงปฏิบัติและการส่งเสริมอาชีพให้ผู้ปกครองสามารถสร้างอาชีพเสริมระหว่างดูแลบุตรหลานในโรงพยาบาลโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและการจ้างงานเยาวชนกลุ่มเปราะบางเช่นเชฟอาหารไทยและการวางแผนการตลาดเพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถและความมั่นใจในการเข้าสู่ตลาดแรงงานยุคใหม่พัฒนาทักษะด้านอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเช่นผู้พิการผู้มีรายได้น้อยแม่วัยใสมุ่งเน้นเยาวชนหญิงที่ขาดโอกาสเข้าถึงการจ้างงานด้วยการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานเพื่อให้สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน